โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ในช่องคอมเมนต์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีคลิปแรก 3 คู่จาก 2 รายการครับเอาที่เวลา 1:30 ก่อนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ 6 จะเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดอันดับ 11 ฟอเรสต์60 แต้มล่าสุดเนี่ยเล่น FA ครับไปแพ้แมนซิตี้0-2 ตกรอบรองชนะเลิศนะครับนูโน่ก็ต้องหันมามุ่งมั่นในการจบ 5 อันดับแรกไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้ครับตัวหลักๆคืนวันนี้ก็ประตูแมตต์เซลนะครับเกมรับมิลินโควิดกับมูรินโลด้านกลางเอเลียตแอนเดอร์สันครับแนวรุกมอร์แกนกิฟไวท์แอนโทนีอีลังกาคัลลัมฮัสซันโอดอยข้างหน้าก็คริสวูดนะครับโดยมีไตโววานิยี่เป็นตัวสอดแทรกในขณะที่เบรนท์ฟอร์ด 46 แต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะไบรตันมา 4-2 ครับโทมัสแฟรงค์ไม่มีฟาบิโอคาวาโยตัวเดียวครับที่เหลือพร้อมหมดแดนกลางคริสเตียนนอร์กาดแล้วก็ 3 ประสานนะครับบิยองเอ็มบิลโมนัดที่แล้วยิง 2 ลูกมีมิเกลดัมสกาดเควินชาเดอร์หน้าเป้าเป็นโยอันวิสซ่านะครับนัดแรกเจอกันฟอเรสต์บุกชนะ 2-0 ตามหน้าเสือเขามองฟอเรสต์เป็นต่อแม่ฟอเรสต์ก็ต้องเน้นนะครับแม้ว่า 4 นัดหลังสุดในทุกรายการจะแพ้ถึง 3 แต่ก็เจอเกมยากด้วยครับเกมแบบนี้พี่อยากมองว่าเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นทีมกลางตารางไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับน่าวัดใจความมุ่งมั่นของฟอเรสต์มีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขยับไปที่เวลา 2:00 ตรงนะครับไปดูคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองนัดแรกเรอัลเบติสจากสเปนจะเปิดบ้านเจอฟิออเรนติน่าจากอิตาลีเบติสรอบที่แล้วชนะจากเกโรเนียประตูรวม 3-1 นะครับเกมล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านถล่มบายาโดลิดมา 5-1 แต่ว่าปัญหาคือคูโชเฮอร์นันเดสกองหน้าตัวเก่งน่าจะลงไม่ได้คืนวันนี้ครับแต่ว่าที่เหลือก็พวกจอห์นนี่คาโดโซแนวรุกนำโดยอิสโกอันโตนีปาโบฟอร์นาวโจนี่โลเซลโซก็ยังอยู่กันครบนะครับในขณะที่ฟิออเรนติน่าเนี่ยรอบที่แล้วชนะเซลเย่ประตูรวม 4-3 ครับล่าสุดในลีกเปิดบ้านเบียดชนะเอมโปลีมา 2-1 นะครับโรแลนโดมันดาโกราโรบินโกเซนอัลเบิร์ตกุดมุนซันยาซินอัตลี่ลูคัสเบลทรานนะครับเป็นตัวหลักเจอหนล่าสุดต้องย้อนไป 3 ปีก่อนในเกมอุ่นเครื่องเบติสชนะ 3-1 ตามหน้าเสือเขามองเบติสเป็นต่อพี่เจตมองว่าบอลคู่นี้มีโอกาสสูงเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับเบติสในบ้านดุดันอยู่แล้วครับวัดใจเบติสจะได้เปรียบเกมแรกด้วยการเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย 1 ประตูก่อนนะครับ ปิดท้ายคู่หนึ่งไปดูเยอร์กาเด้นจากสวีเดนครับจะเปิดบ้านเจอเชลซีอย่างอังกฤษเยอร์กาเด้นเนี่ยรอบที่แล้วชนะ SK ราปิดประตูรวม 4-2 นะครับเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเบียดชนะออสเตอร์มา 1-0 ครับตัวหลักๆชุดนี้ก็โทเบียสกูลิสันออกุสพิสเก้กองหน้าเป็นซาเทเนียซาโวนะครับเจอกับเชลซีรอบที่แล้วชนะลีเกียประตูรวม 4-2 แต่นัด2เนี่ยไปแพ้ขาบ้านถือว่าเสียฟอร์มนะครับแต่ว่าในลีกล่าสุดก็เปิดบ้านเบียดชนะเอเวอร์ตันมา 1-0 นะครับตัวหลักๆจริงๆในรายการนี้ชิลบิลี่ฮอเอ็นคุนคูจดอนซานโชมักจะได้เล่นนะครับที่เหลือแกนหลักที่เหลือก็เอนโซไกเซโด โคพาเมอร์ก็น่าจะลงหน้าเป้านิโคลัสแจ็กสันนะครับทั้ง2ทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนตามหน้าเสือเชลซีบุกมาเป็นต่อเยอะนะครับคือปัญหาหนึ่งของเยอร์การ์เด้นคือตัวเจ็บเยอะนะครับพอพี่เจตไปไล่ดูเนี่ยตัวเจ็บเกิน10คนครับเชลซีน่าจะเน้นสุดๆนะครับคือใส่ภาพโดยรวมก็เหนือกว่าเยอะครับดูแล้วประตูแรกมาไวน่าจะไหลเชลซีจะบุกมายิงขาดถึง2ประตูได้ครับสรุป3คู่คลิปแรกชอบไปที่ฟิออเรนติน่าเรอัลเบติสและเชลซีนะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย